สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 4 ครับ ใน EP นี้เราจะมาดูผลประกอบการของทีมงบ 30,000 ของเรากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ผมได้ลองเล่นมา 2 วันเต็มๆนะครับ เรียกได้ว่าสามารถไต่ rank ขึ้นไปจนถึง rank 2,100 บวกๆได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ดิ่งลงมาที่ rank 1,700 บวกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะครับ ว่าตอนเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะมาสรุปกันอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เราเจอ Terminator นะครับ แล้วก็ปลายืนกลาง แล้วก็แท้งมีหอย ผมจะใช้ Spiky Wing นะครับ เพื่อให้ combo กับ การ์ดอาราจิกของเรานะฮะ ปลาเขา สายเลือดบีดนะฮะ skill บีด3นก1 เป็นปลาที่ไม่มี skill ปลาเลย เขาไม่เล่นนะ เขามี ตอนนี้เขาจะมี5 Energy โอเค ผมจะใส่เกราะไป1แล้วก็ตอดเขาอีกนะฮะ คิดว่าตานี้เขาน่าจะต้องตีมาบ้างแหละ หรือว่าเขาไม่อยู่ ตานี้ก็นิ่ง ตาหน้าเขาจะมี 7 Energy โอ้โห การ์ดปลาผมเนี่ยยังมีแค่2ใบนะ ผมอยากได้สัก3ใบแล้วผมจะล้วงไปฆ่าปลาฝั่งเขานะฮะ โอเค เลือดเขา 390 นะ ผมสามารถใช้การ์ด damage 3ใบกับการ์ดล้วง1ใบเพื่อฆ่าได้เลยนะ โอเค เขาเล่นละ โอ้โห แท้งผมน่าจะไม่รอดแล้วครับ เมื่อกี้เขามีเท่าไหร่นะ เหลือ7ใช่ไหม ใช้มา4 ตอนนี้เขาเหลือ3การ์ด damage ยังไม่มานะ มีแค่2ใบ โอเค แต่ว่าผมต้องเล่นแล้วแหละ เพราะว่า ปลาผมยืนหน้าสุดนะฮะ ผมคิดว่าตานี้แท้งเขาอาจจะใส่เกาะที่เป็นหอยมานะฮะ ผมจะล้วงไปตี ปลาตัวหลังก่อน แต่ว่าน่าจะไม่ตายนะฮะ น่าจะเหลือเลือดนิดนึง เดี๋ยวค่อยล้วงอีกทีหนึ่งนะครับ เขาไม่เล่นซะงั้น เมื่อกี้เหลือ3ใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่เล่นก็เป็น5 Energy แล้ว ตอนนี้ผมจะล้วงไปปิดจ็อบนะฮะ แล้วผมจะให้ตัว Reptile ของผมเนี่ยตีแทงนะครับ เพราะว่าตัว Reptile เนี่ยมีละลายเกาะอยู่ แล้วก็ใส่เผื่อไปเลยนะ 3 ใบเผื่อโดนการ์ดหอยนะฮะ ตัวหน้าเขาไม่เล่นนะฮะ ตัวหน้าเองไม่มีการ์ดเหรอ <laughs> เองไม่เล่นอะไรเลย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ลืมนับ Energy ละ ตอนนี้เราต้องอัด damage ให้ Terminator ฝั่งเขาเนี่ยเลือดลดให้เยอะที่สุดเลยนะครับ ได้3ใบ ผมจะ stun ปิดท้ายนะ ถ้าอย่างเงี้ยเราน่าจะชนะแล้วนะครับ ตาหน้าเนี่ยผมจะใช้ step ตี stun แล้วก็ตีเข้าเลือดเลยครับ ก็ภาวนาให้มีการ stun มา มี โอเค ก็จะตีเข้าเลือด แล้วก็ใส่การ์ดศูนย์หนึ่งใบเพื่อให้ได้ combo stun นะครับ เขาไม่เล่นแฮะ เย่ชนะเลย ตอนนี้เราเจอ Terminator อีกแล้วนะครับ แล้วการ์ดเรา โอเค ผมข้ามไปก่อนนะ ตอนนี้การ์ดยังไม่ค่อยน่าเล่น เขาขโมยเราไป1นะ แล้วก็สร้างอีก1 ตอนนี้เขาก็จะเป็น 4 Energy อ๋อ เขาจะเป็น 6 Energy นี่ เขาใช้มา1แล้วก็ได้ไปอีก1ตาหน้าเขาจะมี8 Energy เลย โอ้ยไม่ตายอีกนิดเดียว เขามี8 Energy นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมต้องใส่เกราะไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะขโมย Energy เขาอีก1คิดว่า8เนี่ย ยังไงเขาก็ใช้มาไม่หมดนะฮะ เขาใช้มา2นะครับ เหลือ6ใช้มาอีก1ก็เหลือ5แล้วเราก็ขโมยมาได้1นะครับ เขาก็เหลือ4 Energy ตอนนี้เขาจะมี6 Energy นะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะ โอเค ผมใส่ไปแค่นี้ก่อนละกัน ผมกลัวใส่3ใบแล้วผมตายไม่ได้ใช้นะฮะ โอเค เขาใช้มา1นะครับ แล้วก็ใส่พิษที่เป็นการ์ดศูนย์อีก2ใบ โอเค งั้นตอนนี้เราจะฆ่าแท้งฝั่งตรงข้ามได้แล้ว Energy เขายังเหลือเยอะอยู่นะ ผมเสียวเขาจะมาล้วง โอเค ตอนนี้ผมสร้าง Energy ไปก่อน 4ใบคิดว่าน่าจะเกือบตายนะ โอ้โห เกาะเยอะจัง เขาไปล้วงตัวหลังแล้วนะฮะ โอเค ก็ดีนะฮะ จะได้แชร์เลือดกันไปนะฮะ เราจะได้ยืนได้นานขึ้น ถ้าเขาไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย ผมจะฆ่าตัวนี้เขาได้เลยนะ แต่ถ้าเขาใส่เกราะมาอาจจะต้องอีกสักตาหนึ่ง เขาไม่เล่นเลยแฮะ ทีนี้เรา2รุม1นะครับ แต่ว่า เราก็ยังเสียเปรียบอยู่นะ ผมใช้ เรามี 5 Energy นะครับ แล้วก็การ์ดปลาเราเนี่ยไม่มีการ์ดตีเลย ผมจะ โอเค ผมใช้สร้าง Energy ไปก่อนนะ เพื่อให้มันตอดเกาะฝั่งเขาได้นิดนึงก็ยังดีนะฮะ กลัวว่าปลาเราจะตายในตานี้นะครับ ก็เลยต้องรีบใช้ไปก่อน โอเค การ์ดมาแล้ว ผมจะตอดเลือดให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วตาหน้าเนี่ยผมจะได้เล่นก่อนอยู่แล้ว ถ้าปลาผมตายผมก็มีโอกาสฆ่าเขาได้ในตาหน้านะ โอเค ตานี้ปลาผมรอดนะ แสดงว่า มันจะช่วยเพิ่มโอกาสนะ เพราะว่า Terminator เขาเนี่ยจะมาตีตัวหลังผมไม่ได้นะ ผมก็จะตีเข้าเลือด โอเค เขายอมแพ้เลย เย่ ตอนนี้เราเจอทีม2ปลานะ แต่ว่าเขาวางตำแหน่งแปลกๆฮะ โอเค ถ้าเจอปลาเนี่ยผมใช้ น้องม่วงผมตีได้เลยนะ เพราะว่ามันจะตีปลาแรงอยู่แล้ว เขาใช้มา3นะครับ เขาก็จะเหลือ0 Energy โอเค ผมก็จะได้ Energy เพิ่มนะครับ ตอนนี้เขามี2นะ ผมก็ใส่กันไว้ก่อน แล้วก็ใช้แทงผมเนี่ยฆ่าตัวหน้าเขาเลย ทีเนี้ยแทงผมเนี่ยมันมีโอกาสตีทั้งบนทั้งล่างนะ โอเค เขาสร้าง Energy 1 นะครับ แล้วก็ใช้มาอีก1ลุ้นให้ตีตัวล่างนะ ตีตัวบน <laughs> เพื่อ โอเค ตานี้เขาจะมี3 Energy ผมคิดว่าแท้งผมน่าจะตายแล้วนะ ตานี้ เขาใช้มา2 แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น3 โอเค ตาหน้าเขาจะเหลือแค่2 Energy นะ ผมได้ Energy เพิ่ม ไม่ตาย ทีนี้ ผมจะล้วงไปตีตัวถัดไปนะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวแทงนะ แล้วก็ให้น้องม่วงเนี่ยตีตัวที่เหลือน้อยที่สุดนะฮะ เลือด33โอเค เขาใช้มา1 แสดงว่าตาหน้าเนี่ยเขาจะมี3 Energy แล้ว ถ้า3 Energy เนี่ยปลาผมก็มีโอกาสตายได้นะ แต่ถ้ามีเกาะนี่ก็เพิ่มโอกาสรอดให้อยู่ โอเค ผมจะล้วงไปตีปลาตัวหลังก่อนนะ คิดว่าเขาน่าจะ ใส่เกาะให้แทงนะครับ เกาะ200 โอเค เราได้ Energy มาอีก2นะ แครอท2ใบเลย อ่ะ ตอนนี้เขาจะใช้ได้เท่าไหร่ล่ะ น่าจะ2 Energy นะ ผมจะฆ่าแทงเขาเลยนะ เมื่อกี้เขาใส่เกราะจัดเต็มมาแล้ว แล้วเขามีแค่2 Energy เนี่ย เขาตีปลาผมน่าจะไม่ตาย อ้าวโห คีตีเข้า ปาดดวงดีแท้ โอเค ผมมี4 Energy นะครับ เมื่อกี้เขาสร้างไปได้1 เขาก็จะมี3 Energy นะ โอเค เกาะอย่างหนาเลย โอ้โห ไม่เป็นไร เออ ไม่ตายอีก ขโมยอีก2 งานหยาบแล้วนะตอนนี้ เราต้องเผื่อไว้1นะ เพราะว่าเราจะได้มีเกาะสู้กับปลาตาหน้านะ ตานี้เขามี4 Energy เขาจะใส่เรามาเลยไหม มาดูกัน โอเค เขาใส่มา2ใบ แล้วก็สร้างอีก1โอเค เราเก็บแทงเขาได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าตานี้เขาเหลือ3หรือ4 Energy นะ แต่ว่า ถ้าเรารอดได้เนี่ย เราจะฆ่าปลาเขาได้ในตานี้เลยนะครับ ผมจะไม่ใส่สตันนะ ผมอัดเกาะให้เยอะที่สุด แล้วก็ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ เขาใส่มา4ใบเลย รอดไหม รอดไหม โอ้โห เหลือ8 งั้นตานี้เราชนะแล้วครับ โอเค เกือบตาย เย้ ตอนนี้เราเจอทีมนกนะครับ ผมจะเก็บ อาร์จิกไว้ก่อนนะ รอคอมโบกับสไปกี้วิงนะ เขาสร้าง Energy 1 ขโมยได้อีก1นะ โอเค ตอนนี้เขาจะมี6 Energy 2ใบ แท้งน่าจะตายนะ ผมเผื่อเขามาตีแท้งผมนะ ถ้าแท้งเขาตายแล้วเนี่ยผมก็สร้าง Energy รอเลยนะ เพราะว่านกเขาอาจจะมาล้วงปลาผมได้ เขาได้ Energy ไป1เกือบไม่รอด เอื้อ หูยเกือบตาย โอเค แทงเขาตายแล้ว โอเค ปลาผมโดนล้วงแล้ว ยื้อแทงไว้ได้อีกตาหนึ่งนะ การ์ดไม่เข้ามือเท่าไหร่นะ ผมจะสตันตัวบีดเขาไว้ก่อนนะ โอเค กลายเป็นว่าผมต้องไปตีนกแทน นกน่าจะตายเลยนะ 3 ใบ อ๋อ บีดเขาเก็บ Energy ไว้ใช้การ์ด 4 ใบนะ ตาหน้า ตอนนี้ถ้าผมรอดไปได้ผมก็จะชนะนะ แต่ถ้า 4 ใบแล้วผมไม่รอดนี่ก็แพ้เลย เขาจะต้องเสียการ์ด 1 ใบนะ ก็เท่ากับว่าเขาเหลือแค่ 3 ใบ 3 ใบเนี่ยผมน่าจะรอดได้นะ โอเคเนี่ย โชคดีไปนะ ที่ผมสตันทิ้งท้ายไว้ ไม่งั้นตอนนี้ผมไม่รอดละ โอเค ชนะได้ มาสรุป combo skill ปลาของเรากันก่อนนะครับสำหรับปลาเราเนี่ยถ้าจะใช้ combo เพื่อล้วง beast ฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะต้องใช้การ์ด damage อย่างน้อย2ใบนะครับแล้วก็นีโม่อีก1ใบนะครับเพื่อตีให้ beast เขาเนี่ยตายนะครับแล้วก็ถ้าเราจะล้วงปลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราจะต้องใช้การ์ด damage ถึง3ใบนะครับ ในกรณีนี้คือฝั่งตรงข้ามไม่มีเกาะเลยนะถ้ามีเกาะเนี่ยปลาเนี่ยอาจจะไม่ตายนะครับแต่ว่า beast เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากนีโม่เป็นการ์ด damage 3ใบก็ได้นะครับถ้า damage 3ใบเนี่ย beast ฝั่งตรงข้ามยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ จากที่ได้เล่นมา 2 วันแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเล่นทั้งวันเลยผมก็จะเจอคู่ต่อสู้ที่เป็น Terminator เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตัวหลังสุดของเราเนี่ยจะแพ้ทางเจ้า Terminator นะเพราะว่าการ์ดของน้องม่วงของเราเนี่ยจะเน้นสู้กับเจ้าทีมปลาแล้วก็ทีมนกเป็นหลักนะครับ เลยทำให้เวลาเราเจอคู่ต่อสู้ที่เป็น Terminator เนี่ยเราต้องพยายามเร่ง speed ให้เราฆ่าตัวหน้ากับตัวกลางของทีมเขาให้เร็วที่สุดนะครับ หรือไม่ก็หาจังหวะให้ปลาของเราเนี่ยได้ล้วงไปตอดเลือดของ Terminator ฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราถึงจะมีโอกาสชนะของตานั้นนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย skill ของทีมเนี่ยนะครับผมมองว่าสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ มีหลายจังหวะให้เรา สร้างโอกาสได้นะครับ จากที่เสียเปรียบอยู่กลายเป็นได้เปรียบนะครับ แล้วก็เช่นกันบางทีเนี่ยการรอโอกาสที่หาจังหวะเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเสียเปรียบเอง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผม รอการ์ดเพื่อทำ combo แล้วก็ระหว่างรอเราก็โดนขโมย Energy ไปนะครับทำให้ พอเรามีการ์ดครบเรากลายเป็นว่าเราขาด Energy นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่า จะตัดสินใจเล่นกันยังไงนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ ตัดสินใจผิดพลาดบ่อยๆนะครับ การที่รอบางทีก็เสียเปรียบ การที่ไม่รอบางทีอาจจะได้เปรียบกว่านะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาทีมถูกๆนะครับ ผมก็แนะนำทีมนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนน้องม่วงตัวหลังสุดเนี่ยให้เป็น Terminator ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Terminator ในตลาดเนี่ยถูกมากนะครับ แล้วก็มีขายเยอะมาก ทำให้ช่วงนี้เวลาเรา PVP เนี่ยเราจะเจอ Terminator เต็มไปหมดเลย ซึ่ง ตัวเราเนี่ย ตัวหลังสุดของเราเนี่ยแพ้ Terminator อยู่แล้วนะฮะ ถ้าเราชนะเขาไม่ได้เนี่ยเราก็จงเข้าร่วมกับเขาซะนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ